สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงเช่นเดิมกับ Online Station Review ครับสำหรับเกมของเราในวันนี้ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าคอความเร็วไม่ควรพลาด และน่าจะต่างเฝ้ารอกันมาหลายปีเลยครับ กับเกมแข่งรถประจำเครื่อง PlayStation เกมนี้ ตัวเกมจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเรา Online Station จะมารีวิวให้ได้ดูกัน ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิว Gran Turismo เจ็ด ครับผม เวลาเรานึกถึงเกมซีรีส์ Gran Turismo นะครับ ภาพจำของผู้เล่นนั้นเนี่ยมักจะนึกถึงเกมแนวแข่งรถที่มีคอนเทนต์ภายในค่อนข้างแบบซีเรียสแล้วก็จริงจังอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการรวมเอาแทบทุกศาสตร์ของรถยนต์มาประยุกต์ใช้ และทำมาเพื่อเอาใจผู้เล่นที่เป็นคนรักรถโดยเฉพาะ ซึ่งถ้ามองในฐานะคนที่คลุกคลีวงการเกมมานะครับซีรีส์นี้จัดว่าเป็นเกมแนว Racing ของฝั่ง PlayStation ที่มีเอกลักษณ์ในตัวเองค่อนข้างสูง แถมยังน่าทึ่งที่ตัวเกมสามารถยืนหยัดด้วยแนวทางของตัวเองมาได้นานกว่า สอง ทศวรรษเข้าไปแล้ว โดยหลังจากที่รอคอยกันมานานถึงเกือบ เก้า ปีเต็มครับ ในที่สุด Gran Turismo ภาคที่ เจ็ด ก็ออกมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันเสียทีก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงก็คืองานภาพครับที่เป็นจุดแข็งของเกมซีรีส์นี้มาตลอดครับ โดยการแสดงผลของ GT เจ็ด จะมีให้เลือกอยู่ สอง โหมดหลักๆ เหมือนเกมอื่นในสังกัด PlayStation Studio ครับ นั่นก็คือโหมด Performance ที่เน้น frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส กับอีกโหมดนะครับที่เน้น Resolution ซึ่งโหมดหลังเนี่ยจะมีพ่วงระบบ Ray Tracing ที่รองรับเฉพาะโหมดถ่ายรูปกับตอนดู replay การแข่งย้อนหลังเท่านั้นนะฮะ ส่วนตอนเวลาเล่นปกติครับจะแสดงผลที่ระดับ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ และจะไม่มี Ray Tracing เข้ามาเสริมแต่อย่างใดครับกราฟิกของโมเดลรถยนต์นะครับ หากเป็นตอนที่รถเคลื่อนที่ช้าๆ หรือจอดนิ่งๆนะครับ ภาพจะเข้าขั้นสวยเนียนตาเลย แต่เมื่อเป็นจังหวะที่รถอยู่ระหว่างการแข่งขันและใช้ความเร็วสูงครับ ความงามของทิวทัศน์โดยรอบรวมถึงรถคู่แข่งเนี่ยจะ drop ลงไปบ้าง จะมีแอบ fail นิดหน่อยครับ ก็ตรงรายละเอียดการเคลื่อนไหวของผู้คนที่ชมการแข่งขันบนอัฒจันทร์หรือว่าสองข้างทางนั้นครับที่มันดูหยาบพอสมควร ถึงแม้ว่าวัตถุเหล่านี้ครับจะไม่ได้มีความสำคัญเท่าตัวรถยนต์ที่ใช้แข่งก็ตามครับ แต่คิดว่าทีมงานเนี่ยน่าจะทำให้ดีกว่านี้ได้อีก ส่วนระบบเสียง ทรี ดี Audio นะครับ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยยกระดับของอรรถรสการเล่นไปอีกขั้น คนที่มีหูฟัง ทรี ดี Audio เนี่ยจะได้เปรียบมากฮะ เวลานั่งเล่นภายในห้องเงียบๆ คุณจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ตรงหน้า และเสียงของเครื่องยนต์จากรถคู่แข่งนะฮะ จนสามารถจับตำแหน่งได้ว่าเขาเตรียมจะแซงเรามาจากทิศทางไหนกระทั่งเสียงการ burn ยางนะครับ เวลา drift เนี่ยก็บาดใจสุดๆครับ ซึ่งต่อให้ไม่มีหูฟังฮะ และอาศัยเสียงจากลำโพงทีวี ก็ยังรู้สึกว่าแน่น และพอกล้อมแกล้มได้ดีอยู่ครับ ใครก็ตามนะครับที่เล่นบนเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยจะมีข้อได้เปรียบกว่าบน PlayStation สี่ ครับ ซึ่งก็คือการโหลดนะฮะที่ไวกว่านั่นเองนะครับจากอานิสงส์ของ เอส เอส ดี ภายในตัวเครื่อง โดยการโหลดเข้าเกมนะครับการกดแก้ตัวใหม่เนี่ยเวลาสอบใบขับขี่ไม่ผ่าน หรือการเข้าไปในแต่ละสถานที่ของโลก simulator ครับล้วนใช้เวลาเพียงชั่วอึดใจก็เล่นได้แล้ว มันไม่ต้องรอนานเหมือนแต่ก่อนครับแต่ว่าการอัปเกรดของเกมนี้นะฮะต้องเสียเงินเพิ่มเล็กน้อยด้วยนะครับก็เลยต้องขอแนะนำว่าถ้าไม่อยากเสียเงินสองต่อแนะนำครับรอเวอร์ชัน PlayStation ห้า ทีเดียวไปเลยแต่ถ้าหากรอไม่ไหวครับจัดบนเวอร์ชัน PlayStation โฟร์ นะครับก็แล้วแต่กิเลสของแต่ละคนนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในโลกของเกมที่เป็น Racing Simulator นะฮะจะมีสถานที่ต่างๆให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปหลายแห่งโดยช่วงแรกครับจะเป็นเหมือนกับภาคที่แล้วมาก็คือเงินทุนตั้งตัวครับที่มีให้จำกัดการจะหารถคันแรกมาขับครับก็ต้องใช้บริการเต็นท์รถมือสองกันก่อนจากนั้นก็ลงแข่งขันในรายการระดับเล็กเพื่อหาเงินมาแต่งรถที่มีแล้วขยับขยายไปหารถมือหนึ่งที่มีสมรรถนะแรงขึ้นเพื่อลงชิงชัยในรายการที่เป็นสเกลใหญ่กว่าทุกอย่างครับล้วนเป็นไปตาม step เดิมแบบภาคที่ หนึ่งถึงหก เนี่ยทำมาตลอดเลยครับโดยแต่ละทัวร์นาเมนต์นะฮะก็จะมีกฎข้อบังคับในการเลือกรถมาแข่งที่แตกต่างกันออกไปบางรายการก็จะเจาะจงประเทศผู้พัฒนารถบางรายการก็จะเจาะจงตัวเลขสมรรถนะของรถเป็นต้นครับ มาถึงส่วนสำคัญครับอย่างการปรับแต่งรถครับก็เป็นหนึ่งในหัวใจหลักของเกมอยู่เช่นเดิมครับซึ่งลายเซ็นของเกมซีรีส์นี้นะฮะก็คือการที่ผู้เล่นที่เชี่ยวชาญเรื่องโครงสร้างรถอะไรพวกนี้นะครับจะสามารถปรับแต่งและจูนรถกันได้แบบละเอียดยิบเลยครับตั้งแต่กลไกการเบรกจนถึงองศาของสปอยเลอร์ท้ายรถเพื่อให้ลมหนุนการทรงตัวและความเร็วของรถเราได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับแต่ถึงใครจะไม่มีทักษะในเรื่องพวกนี้นะฮะคุณก็ยังปล่อยให้มันเป็นค่า auto ไว้แบบนั้นแล้วใช้ฝีมือการเลี้ยวการ drift เอาเองในสนามก็ยังได้ครับเพราะเกมภาคนี้มีการปรับระดับความยากให้ปราณีผู้เล่นหน้าใหม่มากขึ้นเป็นกองครับถ้าจำกัดความกันแบบบ้านๆเลยก็คือผู้เล่นขาจรเนี่ยก็เอาตัวรอดได้หรือถ้าหากคุณเป็นคนที่ช่ำชองอยู่แล้วต่อให้ปิดระบบช่วยเหลือทิ้งไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วปรับจูนเองแบบที่เคยทำก็ยังมีภาษีดีกว่าผู้เล่นหน้าใหม่เยอะอยู่ครับทางด้านการสอบใบขับขี่ในภาคนี้ครับจะมีให้ทดสอบกันทั้งสิ้น ห้า คลาสครับซึ่งทัวร์นาเมนต์ระดับกลางเป็นต้นไปนะฮะจะต้องมีการใช้ใบขับขี่คลาสต่างๆในการลงทะเบียนแข่งด้วยว่ากันตามตรงนะครับมันก็คือ challenge ประเภทหนึ่งฮะที่ถ้าหากผู้เล่นเนี่ยสามารถผ่านได้ก็จะมีสิทธิ์ครับในการเข้าถึงคอนเทนต์ที่อยู่ลึกลงไปในเกมนั่นเองดังนั้นครับมันก็เลยเป็นการวัดฝีมือผู้เล่นไปในตัวว่าคู่ควรที่จะได้ลงแข่งในทัวร์นาเมนต์ที่ยากขึ้นหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามครับภาคนี้ก็มีการปรับความยากของบททดสอบให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมพอตัวครับซึ่งทางทีมงานเองนะครับก็ไม่ได้จับภาคสปอร์ตมาก่อนเคยเล่นครั้งล่าสุดก็คือภาค หก สมัย PlayStation สาม ครับแต่พอมาลองสอบใบขับขี่ในภาคที่ เจ็ด เนี่ยก็สามารถคว้าใบขับขี่คลาส หนึ่ง ถึงสาม ได้ภายในการขับรอบแรกเลย อาจจะมีแก้ตัวซ้ำรอบบ้างครับในการสอบใบขับขี่ระดับสุดท้าย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของผู้เล่นขาจรยังไงครับ อาศัยลองผิดลองถูกสักพักก็น่าจะผ่านกันได้ทุกคนครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับอย่างแรกในส่วนของโลก simulator ก็คือคาเฟ่ครับที่เป็นลักษณะของการรับภารกิจจากบาริสต้ามาทำซึ่งแต่ละภารกิจเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างง่าย และกินเวลาไม่นานครับเป้าหมายที่ให้ทำนะครับก็จะมีคละกันไป อย่างเช่นสะสมรถรุ่นที่กำหนดมาให้ครบ หรือการคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์ตามรายการที่ระบุไว้เป็นต้น โดยธีมของการรับภารกิจนะครับจะฉาบด้วยบรรยากาศของร้านกาแฟ เมื่อเปิดอ่านแต่ละเมนูครับก็จะมีหน้าตาของภารกิจ เป้าหมายของภารกิจ รวมถึงคำใบ้ในการพิชิตภารกิจให้ดูกันแบบเสร็จสรรพเลยฮะ และถ้าหากผู้เล่นเนี่ยทำภารกิจสำเร็จและกลับมาหาบาริสต้าก็จะได้รางวัลตอบแทนไปนะครับ ยิ่งถ้าหากเป็นภารกิจที่ต้องสะสมรถนะฮะ บาริสต้าเนี่ยก็จะเล่าประวัติความเป็นมาของเซ็ตรถที่ผู้เล่นออกไปตามหากันด้วยทีนี้ครับความพิเศษของคาเฟ่ฮะจะอยู่ที่กลวิธีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถที่เป็นสไตล์ community ของคนรักรถครับ กล่าวคือจะมีการเล่าถึงเรื่องราวของรถรุ่นและซีรีส์ต่างๆ ด้วยถ้อยคำที่ชวนน่าฟัง พร้อมกับภาพประกอบที่ให้ความรู้สึกเหมือนการชมสารคดี ซึ่งข้อมูลที่เล่ามานั้นถือว่าลึกชนิดที่ว่าน่าจะมีแต่คนรักรถในระดับแฟนพันธุ์แท้นะฮะหรือว่าต้องคร่ำวอดในวงการรถเนี่ยมานานพอสมควรเลยนะครับถึงจะเล่าอะไรขนาดนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับผู้เล่นที่ไม่ได้มีความชอบรถแบบลึกซึ้งเนี่ยหากมาอ่านอะไรพวกนี้แล้วนะครับก็อาจจะรู้สึกเบื่อหรือว่าตังหงิดใจบ้างนะครับว่าเหมือนแบบเฮ้ยเอาคนที่เป็นเรื่องเนิร์ดในเรื่องยานยนต์อะไรพวกนี้มาเล่าให้ฟังยังไงอย่างนั้นเลยครับปัญหาอีกอย่างนะครับก็น่าจะเป็นบางภารกิจครับที่ผู้เล่นเนี่ยต้องโดนบังคับให้ไปสอบใบขับขี่คลาสต่างๆ ซึ่งก็อย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกนะครับว่าการสอบใบขับขี่ภาคนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นมากก็จริง แต่อาจจะเป็นกรณียกเว้นครับกับผู้เล่นที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับเกมแนวนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าผู้เล่นกลุ่มนี้ครับอาจจะติดแงกอยู่กับคอนเทนต์เท่าที่เขาเล่นได้นะครับฝีมือถึงอะไรแบบนั้น และไม่สามารถก้าวข้ามไปเล่นคอนเทนต์ลึกกว่านั้นได้เลย เต็มที่ครับก็คือทำได้แค่ฟาร์มเงิน เพื่อซื้อรถทุกคันจากโชว์รูมมาครองเท่านั้น แต่มันก็ยังมีตัวช่วยครับที่ทำให้คนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนี่ยสามารถเข้าถึงรถแพงๆได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับแน่นอนนะฮะมันจะมีการจำหน่ายเครดิตเป็นสกุลเงินในเกมนะครับด้วยเงินจริงผ่าน PlayStation Store ซึ่งจะเปิดจำหน่ายกันตั้งแต่วันแรกที่ตัวเกมวางจำหน่ายเลยครับ ถัดมานะครับก็คือโหมด Music Rally ครับที่เพิ่งจะมีเข้ามาในภาคที่ เจ็ด นี้ โดยโหมดนี้ครับจะเป็นโหมดที่ถูกแยกออกมานอกตัวเกมอีกที เป้าหมายของโหมดดังกล่าวนะครับจะมีเพียงแค่การขับรถชมวิวตามทางเคล้าเสียงเพลงที่ผู้เล่นเนี่ยเลือกเอาไว้ ซึ่งเพลงครับก็จะมีให้เลือกหลายแนว ไล่มาตั้งแต่คลาสสิก ร็อก เฮฟวี่เมทัล แจ๊ส เป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ระหว่างขับไปเนี่ยเกมฮะจะมีเวลานับถอยหลังเหมือนเกมแข่งรถสไตล์ arcade ทั่วไปครับ ที่เราต้องวิ่งเข้า checkpoint ให้ทัน เพื่อเติมเวลาให้สามารถวิ่งต่อไปได้นะครับ แต่เวลาขับจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความกดดันหรือว่ายากจนต้องวิตกขนาดนั้นครับลำพังแค่ประคองรถไม่ให้หลุดโค้งก็วิ่งไปเรื่อยๆ จนจบเพลงได้สบายแล้วเอาเข้าจริงๆนะครับโหมด Music Rally นี้ก็คือโซนสันทนาการนั่นแหละครับ หรือพื้นที่ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้าไปผ่อนคลายครับ โดยไม่มีภารกิจมาชี้นำหรือปัจจัยเรื่องการตระเวนเดินสายแข่งนั่นแหละครับ คล้ายกับการจับเรานะครับออกจากโลกของ GT มาสักพักนะครับ แล้วก็ไปเล่นเกมแข่งรถสไตล์ arcade ที่ได้ฟังเพลงเพราะๆนะครับไปตลอดทาง และมันก็เป็นอีกหนึ่งโหมดครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยพยายามสื่อสารกับผู้เล่นครับว่าพวกเขาตั้งใจจะให้เกมนี้เข้าถึงผู้เล่นทุกกลุ่มจริงๆ ตั้งแต่คนที่เป็นสาวก Gran Turismo เข้าเส้น จนถึงคนที่อยากลองเข้ามาสัมผัสเกมแข่งรถดูบ้าง ให้สามารถร่วมสนุกไปกับเกมนี้ได้ตามวิถีของตนเองครับ คนที่เป็นแฟน GT อยู่แล้วก็ยังคงได้เพลิดเพลินนะครับกับความเป็น Racing Simulator ได้อยู่ ในขณะที่คนหน้าใหม่ที่มาจับเกมนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็เข้ามาทำความคุ้นเคยกับโหมดนี้ที่เป็นแนว casual กันก่อนก็ได้เช่นกันครับ จุดที่หลายคนนะครับน่าจะชอบเป็นพิเศษในภาคนี้ก็คือฟีเจอร์ของ Adaptive Trigger แล้วก็ Haptic Feedback นะครับที่ใช้ร่วมกับ Joy DualSense ของ PlayStation ห้า นะครับ โดยการสั่นของจอยเนี่ยจะจำแนกตามสถานการณ์จริงที่ผู้เล่นครับกำลังเผชิญอยู่บนหน้าจอเลย เช่นถ้าล้อฝั่งซ้ายของเราเกยออกไปนอกขอบถนนที่เป็นพื้นกรวด การสั่นฝั่งซ้ายของจอยครับก็จะเป็นอีกแบบ ยิ่งถ้าหากเป็นรายการที่แข่งกันแบบสนาม dirt นะครับหรือว่าแนววิบากเนี่ย feel การสั่นจะมาเต็มมากครับรวมไปถึงปุ่ม อาร์ สอง นะครับที่ใช้เป็นคันเร่งก็จะมีการสู้แรงนิ้วของเราแตกต่างกันตามชนิดของรถนะครับและแปรผันตามการปรับแต่งของรถเราด้วย ซึ่งมาทำให้อรรถรสของการขับขี่ดูสมจริงมากขึ้นกว่าตอนเล่นภาคที่ ห้าถึงหก แบบชัดเจนครับเทคนิคนะฮะที่ส่งเสริมการขับรถพวก slipstreaming ที่อาศัยลมดูดจากท้ายรถคันหน้าเพื่อชิงจังหวะในการแซงครับก็ยังสามารถนำมาใช้ได้เหมือนเดิม ซึ่งมีการนำระบบฟิสิกส์เข้ามาคำนวณในทุกภาคส่วนของตัวรถเลยครับไม่เว้นแม้แต่การปรับแต่งรถด้วยตัวเอง การเทโค้งและอื่นๆอีกมากมายฮะถ้าเป็นคนที่ชื่นชอบความเร็วและรักการแต่งรถเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จะใช้ประโยชน์กับฟีเจอร์นี้ได้มากครับโดยเฉพาะเวลาที่ฝนกระหน่ำและพื้นเปียกชุ่ม หรือว่าแข่งวิบากระบบฟิสิกส์ครับจะเข้ามามีบทบาทในการสร้างอุปสรรคให้เกิดขึ้นระหว่างการขับขี่ จนเกิดเป็นหนึ่งในความท้าทายและสมจริงมากขึ้นขณะเล่น GT7 นะครับมีการ service แฟนๆที่รักการถ่ายรูปรถยนต์ครับด้วยสถานที่ที่ชื่อว่า Scapes ครับโดยสถานที่แห่งนี้ครับจะมีฉากสำเร็จรูปที่เป็น location จริงนะครับจากทั่วโลกอย่างเช่นป่าไผ่อาราชิยามะที่จังหวัดเกียวโตของญี่ปุ่นหรือว่าย่านชานเมืองของประเทศอิตาลีครับซึ่งทีมงานเนี่ยได้คัดมาแต่จุดสวยๆที่เหมาะกับการถ่ายรูปมาให้พร้อมเลยเหลือเพียงแต่ผู้เล่นนะฮะที่จะนำรถที่มีมาวางแปะจัดวางตำแหน่งพร้อมตกแต่งแสงเงาเอาเองครับโดยเครื่องมือที่มีให้แต่งรูปเนี่ยนะครับก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายครับเป็นมิตรกับคนที่ไม่มี skill ถ่ายรูปใดๆเลยครับนอกจากนั้นแล้วนะครับการดู replay ย้อนหลังเนี่ยหลังจากการแข่งจบแต่ละสนามก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยากแนะนำให้เป็นลองดูครับเพราะตัวเกมเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้าไปตกแต่งคลิป replay ย้อนหลังเหล่านี้ได้ตามใจชอบแถมยังเซตให้แสงเงานะครับแสดงผลผ่านระบบ Ray Tracing ใน replay เนี่ยให้ออกมาสวยสมจริงได้ด้วยแต่ก็ต้องปรับโหมดแสดงผลที่เน้น Resolution ก่อนนะครับจึงจะใช้ Ray Tracing ได้อย่างที่บอกไปตอนต้นครับ ใครที่เล่นภาค ห้า หรือว่าภาค หก มาก่อนนะครับอาจจะพอจำกันได้ว่ารถในเกมเนี่ยมีให้ตามเก็บมากกว่า หนึ่งพัน คันก็จริงแต่ในจำนวนนี้ครับก็มีอยู่เพียบที่เป็นรถหน้าตาซ้ำๆแค่เปลี่ยนปีของรุ่นรถเท่านั้นครับซึ่งในภาคที่ เจ็ด นี้จะมีรถให้ตามเก็บสะสมอยู่จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบสี่ คันครับแต่ว่ารถทั้งหมดนะครับจะมีดีไซน์แตกต่างกันแบบค่อนข้างชัดเจนครับอีกทั้งยังมีแบรนด์ตลาดแบรนด์หรูจนถึงแบรนด์ยุคใหม่อย่างเทสลาก็มีให้ขับกับเขาด้วยฮะหรือแม้แต่กระทั่งรถรุ่นโบราณนะฮะสมัยพระเจ้าหาวเลยก็ยังมีนะครับให้ซื้อหามาขับกันได้ด้วยทางด้านสนามในเกมครับจะมีประมาณ สามสิบ กว่าสนามจาก สาม ภูมิภาคใหญ่ๆครับได้แก่สหรัฐอเมริกา ยุโรป และก็โอเชียเนียฮะสิ่งที่ทำให้ทุกสนามนะครับดูไม่ค่อยมีความจำเจก็คือสภาพภูมิอากาศและเวลาที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาในการแข่งครับบางทัวร์นาเมนต์ผู้เล่นเนี่ยอาจจะได้แข่งกันตั้งแต่ช่วงเย็นยันหัวค่ำหรือว่าบางอีเวนต์ครับผู้เล่นก็จะแข่งกันตั้งแต่ตอนฟ้าโปร่งจนพายุเข้าก็มีซึ่งก็รวมถึงทัวร์นาเมนต์นะฮะที่มีการใช้สนามเดียวกันสองรอบโดยแบ่งเป็นการวิ่งวนตามเข็มและทวนเข็มนาฬิกาเข้าไปด้วยทุกสนามครับล้วนแล้วแต่มีจุดเด่นให้ศึกษาผ่านประสบการณ์การแข่งทั้งตำแหน่งโค้งหักศอกหรือโค้งที่หลบอยู่หลังเนินคนที่เคยผ่านเกมภาค ห้าถึงหก มาแล้วนะครับจะใช้เวลารื้อฟื้นไม่นานและก็ไม่ได้โหดร้ายกับผู้เล่นหน้าใหม่มากเกินไปด้วย โหมด multiplayer ครับของภาคนี้จะเลือกได้ทั้งในการแข่งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ครับ โดยแบบออฟไลน์เนี่ยจะเป็นการแข่งแบบแบ่งจอซ้ายขวานะครับเพื่อให้เห็นเมนูและตัวเลขความเร็วได้ง่ายครับ ผู้เล่นคนไหนครับที่ชินกับการแบ่งจอแบบบนล่างก็อาจจะต้องเล่นกันไปสักระยะครับกว่าจะเริ่มคุ้นนะฮะ แต่ขณะเดียวกันครับแบบออนไลน์เนี่ยณตอนที่ทางทีมงานของพวกเราได้รีวิวนะครับ ทางผู้พัฒนาฮะยังไม่มีการเปิดเซิร์ฟเวอร์แบบสาธารณะด้วยเหตุนี้ก็เลยถูกจำกัดนะครับผมเพียงแค่การตั้งห้องแล้วก็ชวนสื่อมวลชนคนอื่นที่ได้รีวิวเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับแต่เท่าที่ลองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหา Input lag นะครับหรือว่าการ lag ของเซิร์ฟเวอร์แต่อย่างใดครับในส่วนของเกมนี้นะฮะจะมีการแปลซับไตเติลและเมนูต่างๆเป็นภาษาไทยให้แบบเสร็จสรรพเลยครับและตัวเกมครับจะไม่มีให้เลือกปรับภาษาที่ option ในเกมนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้เล่นนะฮะจำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนภาษาของเครื่อง PlayStation ห้า หรือ PlayStation สี่ นะครับให้เป็นภาษาไทยเสียก่อนจากนั้นพอเข้าเกมไปภาษาในเกมก็จะเป็นภาษาไทยอัตโนมัติครับซึ่งคุณภาพของการแปลนะครับก็จัดได้ว่าดีงามเลยอาจจะมีบางคำที่ดูแปลกไปบ้างนะครับเช่นชื่อทัวร์นาเมนต์หรือคำอธิบายบางคำในร้านค้านะครับอย่างพวกชิ้นส่วนแต่งรถแต่โดยรวมครับก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับคอนเทนต์ที่ทำการแปลไทยมาทั้งหมดเชื่อว่าผู้เล่นไทยทุกคนนะครับถ้ามาได้เล่นภาษาไทยแล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจตัวเกมได้ไม่ยากเลยครับ ภาพรวมของเกมนี้นะครับเป็นเหมือนการนำเอาคนที่รักรถยนต์ในระดับคลั่งไคล้แทบทุกอณูมาแนะนำสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกของเขามาให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ทำความรู้จักอารมณ์ประมาณว่าถ้าหากเรามีโลกของเราตรงนี้มีความชอบของเราแบบนี้เธอเนี่ยลองมาแวะดูโลกของเราหน่อยไหมขณะที่ทางด้าน gameplay ครับก็พยายามเข้าหาผู้เล่นที่เป็นมือใหม่หรือไม่ประสีประสากับเกมแนว Racing นะครับมากกว่าภาคก่อนๆแบบลิบลับจนรู้สึกได้ว่าเกมง่ายและเป็นมิตรกับผู้เล่นทุกเพศทุกวัยกว่าที่เคยเป็นมาแต่ก็ต้องแลกมากับความท้าทายครับสำหรับผู้เล่นแนว hardcore ที่ลดลงตามไปด้วยเช่นกันดังนั้นครับทั้งหมดทั้งมวลแล้วพวกเรา Online Station จึงขอให้คะแนนเกมนี้ไปที่ แปดจุดห้า คะแนนครับซึ่งถ้าหากดูจากแนวทางที่ภาค เจ็ด ดำเนินมาก็พอเดาคร่าวๆได้ครับว่าในภาคต่อไปหลังจากนี้ภาพลักษณ์ของเกมซีรีส์ Gran Turismo คงจะเข้าสู่ความเป็นเกมแนวตลาดมากขึ้นเพื่อดึงผู้เล่นหน้าใหม่ให้มาสนใจซีรีส์นี้อยู่เรื่อยๆในเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอีกทั้งมันยังเป็นการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของซีรีส์ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับที่จะให้ตัวเกมเนี่ยได้ลองปรับตัวเข้ากับเขาบ้างแต่ถึงแม้นะครับว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปจนแปลกตาแต่ทว่าเกมนี้ฮะก็ยังคงรักษาคุณภาพโดยรวมเอาไว้ได้อยู่และสามารถใช้เวลากับมันได้นานอย่างแน่นอนครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิว Gran Turismo ภาคที่ เจ็ด ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าคลิปนี้จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการตัดสินใจที่ดีให้กับเกมเมอร์ทุกคนนะครับก่อนจากกันนะฮะยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วสวัสดีครับ โดยสถานที่แห่งนี้ครับจะมีฉากสำเร็จรูปที่เป็น location จริงนะครับจากทั่วโลกอย่างเช่นป่าไผ่อารายา อย่างเช่นป่าไผ่อารายาชิเอ้ย อาราชิยามะอ่านยากไหมอีกทีครับ อย่างเช่นป่าไผ่อาราชิยามะที่จังหวัดโตเอ้ยเกียวโตที่จังหวัดเกียวโตของญี่ปุ่น